สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Jason Web Token นะคะ JWT หรือ Jason Web Token นะคะเป็นวิธีการหนึ่งนะที่เราสามารถใช้ในการ Authenticate user นะคะซึ่งการทำงาน Authentication นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการล็อกอินเข้าสู่ระบบของ user นะคะทีนี้นะตัว JWT เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันนะอย่างเช่น เราอาจจะต้องการที่จะกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึง resource บางอย่างนะคะหลังจากที่ user เขาล็อกอินผ่านนะคะเราก็จะทำการ authenticate เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขาสามารถที่จะทำ request นั้นได้หรือไม่นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะก็สามารถที่จะใช้ JWT เนี่ยปกป้อง route ต่างๆนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะ access เข้าไปนะคะก็ไม่ควรที่จะให้เข้าได้นั่นเองนะอีกด้านหนึ่งนะที่สามารถที่จะใช้ JWT ได้ก็คือ เราอาจจะไม่เลือกทำ session นะคะอย่างเช่นในการสร้าง session อะไรที่อธิบายผ่านไปนะคะเราอาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานนะโดยที่หลีกเลี่ยงการเก็บข้อมูล session นะคะไว้ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์แต่ว่ามาใช้ JWT เป็นการ Authenticate เป็นครั้งๆไปนะคะถามว่า 2 วิธีนี้มันควรที่จะเปลี่ยนมาใช้ JWT เลยไหมนะคะจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับงานนะงานบางงานเนี่ยการที่จะต้องมา Authenticate อยู่บ่อยๆ ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นนะดังนั้นการใช้ session นะในการกำกับนะว่าใครที่กำลังติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์อยู่เนี่ยนะคะก็อาจจะเพียงพอแล้วนะคะแต่สำหรับงานที่อยากจะทำในลักษณะของ stateless นะคะก็คือเวลาที่ทำงานในเว็บเพจหนึ่งอาจจะแบบไม่เกี่ยวข้องกันเลยอย่างเงี้ยนะคะมันก็สามารถที่จะใช้ JWT ช่วยในการ authentication ได้นะคะทีนี้ JWT เนี่ยนะก็เป็นโทเค็นนะโทเค็นก็คือชิ้นส่วนของ text อันหนึ่งนะคะซึ่งเราจะอ่านไม่รู้เรื่องนะคะก็เหมือนกับภาพที่แสดงให้เห็นอยู่นี้นะคะไอตัว JWT อันนี้นะคะมันก็จะถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งๆไปนะคะซึ่งมันก็จะมีส่วนประกอบ 3 ส่วนก็คือมีส่วนของ header นะคะซึ่ง header ตรงนี้นะคะถ้ามันผ่านการทำงานนะคะเซิร์ฟเวอร์จะทราบว่าอันนี้คืออัลกอริทึมอะไรนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือ payload นะ payload ก็คือข้อมูลที่ใช้สำหรับการ identify นะคะการติดต่อนั้นๆนะอย่างเช่นอาจจะมี user ID หรือว่าอาจจะมีสิทธิต่างๆของ user แนบไปด้วยนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ signature นะคะหรือว่าลายเซ็นเพื่อที่จะใช้ในการกำกับนะคะเวลาที่มีการรับส่งข้อมูลนะ signature มันจะช่วยเหมือนกับเป็นตัวพิสูจน์ได้นะว่ามันไม่เกิดการมันไม่ถูกเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งถ้าว่ามีคนที่แบบบุกรุกอะไรประมาณนี้นะมันสามารถที่จะเอา signature ไปตรวจสอบได้นะว่า JWT ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากเซิร์ฟเวอร์ตัวจริงหรือเปล่านะหรือว่ามันมีคนอื่นที่เขาสร้างมันขึ้นมานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Computer Security ในภาพนี้นะคะก็แสดงการทำงานกับ JWT นะคะในการ Authenticate User สมมติว่า User นะคะต้องการที่จะ access ไปยังเว็บเพจนะสักอันนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องผ่านการล็อกอินนะคะกับเซิร์ฟเวอร์มาก่อนนะอย่างเช่นป้อน username กับ password แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะตรวจสอบว่าจะอนุญาตให้ล็อกอินไหมนะคะเมื่ออนุญาตนะให้ล็อกอินนะเนื่องจากเขาเป็นสมาชิกของระบบนะเป็นต้นเนี่ยตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการ generate JWT token นะคะแล้วก็ส่ง JWT token เนี่ยส่งกลับให้กับ user นะคะทีนี้ในอนาคตนะ user ก็ต้องการที่จะ request นะ resource นะคะก็จะแนบเอา JWT token นะไปพร้อมๆกับ request นั่นเองนะแล้วหลังจากนั้นนะเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้รับ request นี้ก็จะตรวจสอบว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง resource นะคะนั้นๆหรือไม่นะคะอย่างเช่นจะเข้าถึงเว็บเพจอันนึงนะถ้าหากว่าเขามีสิทธิ์ก็จะอนุญาตนะคะข้อมูลก็จะตัวคอนเทนต์ต่างๆของเว็บเพจก็จะถูกส่งกลับไปให้กับ user นั่นเองนะคะส่วนในกรณีของการล็อกอินไม่สำเร็จนะคะมันก็ตัวระบบเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะส่ง message อะไรแจ้งนะเพื่อจบการทำงานนะคะหรือในกรณีที่แนบโทเค็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องเข้ามานะคะก็อาจจะมี message นะกลับไปให้กับ user ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพของการทำงานนะเมื่อเราเอา JWT เข้าไปใช้นะคะพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนการสร้าง security ขึ้นมานะสองชั้นนั่นเองนะชั้นแรกก็เป็นการ authenticate โดยปกตินะซึ่งก็ทำการล็อกอินผ่านกับระบบนะซึ่งอาจจะใช้ฐานข้อมูลนะเป็นตัวตรวจสอบนะคะว่า username กับ password นั้นนะมันถูกต้องไหมนะเสร็จแล้วก็ค่อยมา authenticate ครั้งที่2นะโดยใช้โทเค็นนะเป็นตัวจัดการนั่นเองนะคะ ทีนี้อยากให้ดูตัวอย่างการทำงานนะคะซึ่งตอนนี้เราจะใช้ Postman นะเป็นเหมือนกับตัวที่เราจะติดต่อกับ Backend นะคะสมมติว่าเรานะ Product Token นะเป็นเราที่ถูกปกป้องนะโดยการใช้ JWT Token นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันจะต้องมีการกำกับ header นะคะโดยการระบุนะคะ authorization นะแล้วก็เอาตัว JWT token เนี่ยกำหนดเข้าไปในค่า key แล้วก็ค่า value ที่แนบไปกับ header นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่จะเข้าถึงนะคะโดยผ่าน route product token นะคะซึ่ง route product token นะก็จะไปตรวจสอบนะถ้าหากว่าตัวเซิร์ฟเวอร์นะตรวจสอบแล้วว่ามีสิทธิ์นะคะก็จะดึงข้อมูลนะกลับไปให้กับตัว client หรือว่า user นั่นเองนะอันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้นะคะ access ก็ได้ถูก grant นะคะโดยที่มันจะมีการสร้างข้อมูลนะคะที่ใช้ในการติดต่อนะอย่างเช่น username คือใคร role คือใครนะคะแล้วก็ time stamp นะในการติดต่อซึ่งก็คือเวลาของระบบนะคะอันนี้ก็เป็นเวลาของระบบตัวตาม operating system ที่ใช้นะแล้วก็ JWT token เนี่ยมันก็จะมีตัว expire นะเวลาที่หมดอายุนะอันนี้ก็คือข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นมานะถ้าหากว่ามันตัวเซิร์ฟเวอร์อนุญาตให้ตัว client นะทำการติดต่อเข้ามานะใน route protect token นะคะทีนี้กลับมาดูที่โค้ดบ้างนะคะในตัวโค้ดนะใน route นะคะเดิมทีใน EP ที่ 28 นะเราพูดถึง Product Token นะโดยที่มีการใช้ข้อมูล Session นะคะก็มีการตรวจสอบ Session โดยผ่านฟังก์ชัน isLogin นะคราวนี้เราก็ต้อง mark ไว้ก่อนนะคะเราจะไม่ทำงานแบบนั้น แต่เราจะมาทำงานโดยใช้ JWT Token นะคะเพราะฉะนั้นนะเราก็สร้าง route ขึ้นมานะแล้วก็มีการเรียกใช้ authenticate token นะซึ่งตรงนี้ก็จะไปเรียกใช้ฟังก์ชันนะซึ่งจะไปทำงานกับ JWT token นั่นเองนะคะส่วนข้อความในนี้นะก็คือข้อความที่กำหนดนะคะว่ามันอนุญาตให้เข้าถึงได้นะคะทีนี้เมื่อกี้ที่รันให้ดูเนี่ยนะมันจะจบแค่ message ตรงนี้นะก็คือมันจะมีการอนุญาตให้เข้าถึงนะคะมันจะไม่ได้ redirect ไปที่ route อันนี้นะคะ ถ้าอยากให้มัน redirect นะคะเราก็อาจจะต้อง mark ตัวเนี้ยนะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าติดต่อเข้ามาที่ product token นะ authenticate ด้วย JWT token ผ่านแล้วก็จะ redirect ไป get product เฉยๆ ทีนี้ตัวเรา get product เราก็เขียนโดยที่มันไม่ได้ protect อะไรนะคะก็จะมีการ เข้าถึงนะคะ ตัว product ทั้งหมดนะคะ ทีนี้ฟังก์ชัน authenticate token นะคะ ซึ่งเขียนไว้ข้างบนนะ อันนี้เราเขียนไว้ในไฟล์ user route นะคะ ฟังก์ชันนี้ก็เป็นการระบุนะคะว่าเป็นเรื่องของ การทำนะคะ authentication นะคะ มันจะมีการดึงข้อมูลนะจาก header ในส่วน authorization นะ เสร็จแล้วก็ เอามา split ข้อมูลนะข้อมูลที่ได้ก็จะถูก split นะแล้วก็จะมีโทเค็นอะไร เกิดขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีโทเค็นแนบมาด้วยใน header นะคะก็จะ reply กลับไปว่าไม่อนุญาต นะ access deny เพราะว่าไม่มีโทเค็นแนบมาด้วยนะคะ แต่ถ้ามีโทเค็นแนบมาใน header ของ request นะคะ ก็จะมีการตรวจสอบนะคะว่ามี error ไหมนะถ้ามี error ก็จะแจ้ง error นะคะ ว่า invalid token นะคะ สมมติว่าเขาแนบโทเค็นที่มันไม่ถูกต้องมานะคะ แต่ถ้าถูกต้องนะก็จะทำงานขั้นตอนถัดไป นะคะซึ่งขั้นตอนถัดไปก็คือ มันก็มาทำในส่วนนี้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะในการ ทำ request นะคะไปยัง product token นะคะ ซึ่งก็มีการจัดการนะคะว่าถ้าหากว่า authentication ผ่านนะก็จะดึงข้อมูล product ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้นั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็คงขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ